ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และขอสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อที่น่าสนใจนี้ เรามาพูดถึงคนที่ชีวิตเจอแต่เรื่องร้ายๆ คือคนมีบุญ คุณเคยสงสัยกันไหม ว่าทำไมชีวิตคนเราถึงพบเจอแต่เรื่องร้ายๆ หรือความทุกข์พัดผ่านเข้ามา สวดมนต์ไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แก้ปีชง สะเดาะเคราะห์กันก็แล้ว แต่ก็ยังไม่วาย ต้องพบเจอกับความทุกข์ใจอยู่ดี ความจริงแล้วชีวิตคนเราเป็นไปไม่ได้หรอก ที่จะมีความทุกข์ตลอดไป หรือมีความสุขตลอดไป มีสุขก็มีทุกข์ มีทุกข์ก็มีสุข สลับกันอยู่แบบนั้น ตลอดชีวิตของคนเราเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต จะให้มีความสุขตลอดไป ไม่เจอเรื่องร้ายหรือความทุกข์ใจเลยนี่สิแปลก แล้วเหตุไฉนคนที่มีชีวิตเจอเรื่องร้าย จึงนับว่าเป็นคนที่มีบุญกันเล่า เพราะถ้าคุณเจอเรื่องร้าย เท่ากับคุณเจอความทุกข์ คุณจะเริ่มรู้สึกและเข้าใจ ความทุกข์ที่คุณเป็นอยู่ และจะช่วยคุณเข้าใจ คนอื่นที่เผชิญความทุกข์เดียวกับคุณด้วยเช่นกัน เมื่อคนเรามีทุกข์ก็พยายามหาทางให้กลับมามีความสุขได้ดังเดิมครั้งแรกอาจจะยากหน่อย เพราะคุณยังไม่รู้วิธีดับทุกข์นี้ให้หมดไปได้อย่างไร แต่เมื่อเจอเรื่องร้ายๆซ้ำๆ หรือเรื่องทุกข์ใจซ้ำๆ ถาโถมเข้ามาในชีวิตคุณ จุดนี้แหละที่จะเป็นจุดตัดสินว่าคุณเป็นคนมีบุญหรือไม่ เพราะถ้าคุณมีบุญจะสามารถแก้ไขปัญหา เรียนรู้มัน และก้าวข้ามผ่านมันไปได้ในที่สุด ไม่ทำลายชีวิตตัวเองและชีวิตคนทั้งนั้น ทำให้มีจิตใจที่เข้มแข็งและกล้าหาญมากขึ้น และจุดตัดสินที่สอง คนที่มีบุญที่พึงระลึกได้ จะหันหน้าเข้าหาธรรมะ ใช้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา เป็นหนทางในการดับทุกข์ของตัวเองต่อไป ถ้าไม่เจอเรื่องร้ายไม่มีความทุกข์ผ่านเข้ามา มีหรือที่คนเราจะหันหน้าเข้าวัดเข้าวา พึ่งพิงธรรมะรักษาจิตใจ คุณก็คงใช้ชีวิตหลงระเริง อยู่กับความสุขที่คุณมี ที่คุณได้รับ ไม่จำเป็นต้องพึ่งธรรมะ เพราะคุณคิดว่าชีวิตฉันก็มีความสุขดีอยู่แล้วนี่นา และสังเกตไหม คนที่ใช้ชีวิตหลงเล่อเริง มัวเมาในความสุขสมที่ตัวเองมี สุดท้ายแล้วชีวิตพังทุกคนเลย มารู้ตัวอีกทีก็สายไปเสียแล้ว ต่างกับคนที่มีความทุกข์ จู่ๆมีเรื่องร้ายแรงเข้ามาในชีวิต แบบไม่ทันตั้งตัว จะอกหัก เป็นหนี้ หรืออะไรก็ตาม ถึงคราวนี้คุณจะได้รู้สักทีว่าความสุขตลอดไปนั้นไม่มีอยู่จริง อย่าใช้ชีวิตบนความประมาท จะทำอะไรต้องระวัง รอบคอบ และวางแผนชีวิตให้ดีมากขึ้น ความทุกข์คือเครื่องมือเตือนสติของมนุษย์ที่ดีที่สุดแล้ว เมื่อครั้งแรกคุณเจ็บ คุณจะไม่อยากเจ็บซ้ำสอง เป็นธรรมดาอย่างแน่นอน ทำให้คุณใช้ชีวิตในเส้นทางที่ดีขึ้น ถูกต้องมากขึ้น ชีวิตคุณจึงจะดีขึ้น หลังจากที่ผ่านพ้นความทุกข์ไปได้ จนเข้าใจว่าต้องใช้ชีวิตต่อไปยังไง ให้พบเจอกับความทุกข์แบบนี้น้อยลง ต่อให้เจอเรื่องร้ายแบบเดิม แต่คุณสามารถรับมือกับมันได้แล้ว จากประสบการณ์ ครั้งแรกที่คุณมี ครั้งถัดมาคุณจะสามารถจัดการมันได้อย่างง่ายดาย และนี่คือจุดตัดสินที่สาม ถ้าคุณศึกษาธรรมะ และนำไปปรับใช้ในชีวิตทุกๆวัน เรื่อยๆ อย่างไม่หยุดยั้ง เท่ากับคุณมีบุญมากเหลือเกิน เพราะคุณพยายามหาทางดับทุกข์ เข้าหาธรรมะ และนำไปใช้ในชีวิตได้ เท่ากับคุณยังรักตัวเอง แค่นี้ก็นับว่ามีบุญกุศล ติดตัวเหนือผู้อื่นมากมายแล้ว เพราะเจอเรื่องร้ายจึงเกิดทุกข์ ทำให้เข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้น คนที่เจอเรื่องร้ายก่อนคนอื่น ก็สามารถก้าวข้ามผ่านมันไปได้ มักจะมีแต้มบุญที่มากกว่า และสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้มากกว่าคนที่มัวหลงระเริงในความสุขของตัวเองเสมอ เพราะจะกลับเนื้อกลับตัวและเปลี่ยนวิถีชีวิต ลักษณะการใช้ชีวิตไปในทางที่ดีขึ้น ทุกๆวันเพื่อให้ไม่กลับไปเจอเรื่องร้ายแบบนั้นซ้ำอีก ดังนั้นจงขอบคุณความทุกข์ที่เข้ามาในชีวิตกันเถอะนะคะ ทำให้คุณได้พบเจอหนทางดับทุกข์ได้เร็วกว่าคนอื่น และสามารถดำเนินชีวิตได้ดีกว่าคนที่ไม่เคยเจอเรื่องร้ายอะไรในชีวิตนี้เลยด้วยซ้ำไป ท่านผู้ฟังเคยได้ยินคำว่า บุญนำวาสนาพาไหม มนุษย์เราในเมื่อเกิดมาแล้วและมีการนับถือศาสนาเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดก็ล้วนแล้วแต่สั่งสอนให้ผู้ที่นับถือนั้นรู้จักการแบ่งปัน การทำความดี การให้ตัวเองรู้จักหน้าที่ในการดำรงชีวิต อะไรควรทำ อะไรไม่ควรทำ สิ่งเหล่านี้ในศาสนาพุทธเราก็จะมีการสอนกันอยู่ ทุกคนที่ได้เรียนมาก็จะรู้ดี บางคนสามารถนำไปปฏิบัติได้ทั้งหมด บางคนก็อาจจะนำไปปฏิบัติได้ไม่ครบ หรือบางคนไม่สามารถปฏิบัติได้เลย ซึ่งหากลองเปรียบเทียบกลุ่มคนทั้งสามรูปแบบนั้น จะพบว่าบุคคลที่มีการวางใจที่ถูกต้องเหมาะสม มีการกระทำที่เหมาะสม ย่อมนำพาชีวิตของเขาให้มีความเจริญก้าวหน้า ส่วนใครที่ทำไม่ถูกต้อง สร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่น ก็จะมีแต่ความตกต่ำถดถอยลงไปเรื่อยๆ อีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องรู้ คือมนุษย์เรานั้นเกิดมาแล้วก็ต้องตาย สิ่งเดียวที่จะติดตัวเราไปหลังจากความตาย ก็คือเรื่องของบุญและกรรม ทำบุญไว้ไม่เสียหาย เรามีความต้องการที่จะหมดทุกข์หมดโศก หรือต่อให้เราต้องการเพียงแค่ใช้ชีวิตเจริญก้าวหน้าขึ้น สิ่งที่จะต้องทำก็คือการทำบุญและการสะสมบุญกุศลต่างๆ ไม่ว่าจะทางตรงก็ดี ด้วยการให้ทานแก่สัตว์ยากไร้ หรือการถวายปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตให้แก่พระสงฆ์ นี่คือการทำบุญทางตรง ส่วนการทำบุญทางอ้อมนั้น ก็อาจจะเป็นว่ามีคนฝากเราเอาซองผ้าป่าไปส่งวัดให้หน่อย เราอาจจะนำซองผ้าป่าของเขาไปส่งกับมือเจ้าอาวาส แบบนี้ก็ถือเป็นการทำบุญเช่นเดียวกัน แต่อาจจะมาจากผู้อื่นเป็นคนบอกให้ทำ หรือให้เข้าใจง่าย ก็คือเป็นสะพานบุญให้นั่นเอง ไม่ว่าตัวเราจะประกอบธุรกิจอะไร หรือไม่ได้สนใจในเรื่องของเงินทองมากมายนัก อย่างไรก็ดี เราจำเป็นต้องรู้จักหมั่นทำบุญเข้าไว้ เผื่อภพหน้ามีอยู่จริง สิ่งที่จะนำชีวิตเราเจริญก้าวหน้าต่อไป ในชาติต่อๆไปนั้น ก็คือเรื่องของบุญ ส่วนที่ไม่ควรทำก็คือเรื่องของการทำบาป การทำชั่ว เพราะมันจะติดตัวเราไปด้วยเช่นเดียวกัน จะทำให้ชีวิตเรานั้นมีแต่ความตกต่ำ และสุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณ และขออนุโมทนาสาธุกับผู้ที่ได้จัดทำเรียบเรียงเรื่องราวดีๆแบบนี้มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับประโยชน์ในเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณค่ะ